ส่งดอกกุหลาบให้น้องเขาสิ
รับไม่ได้ว่ะ อยู่ในเครื่องแบบอะคิดดูดิ โพสเลยปะ
โพสต์เลย
น้องคิดว่าภาพลามกอนาจารเนี่ยอันดับแรกคือการเผยแพร่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
ก็เราเป็นผู้ที่รักษาเรื่องกฎหมายเป็นสำคัญ เริ่มต้นที่ตัวเราเอง
เรื่องนี้นะครับขอเรียนว่าตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมาย พึงต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยง ไม่เป็นผู้กระทำความผิดเสียเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลข่าวสารที่ผิดหรือละเมิดต่อกฎหมาย หรือละเมิดต่อหน่วยงานหรือบุคคลอื่น รวมถึงการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามตำรวจจึงต้องให้คิดเป็นต้องรู้อะไรควรอะไรไม่ควรเพื่อประชาชนเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง